บ่มีอะไรตัวมันออกเนี่ย
อืม อืมเฮาสิเข้าไปเบิ่งในเฮือนก่อนพี่น้องบัดนี้ เข้าไปเบิ่งทางในเฮือนกว่าแดดแดดอะเรียรอ ที่บ่อนเพิ่นค้นดินเข้ามานี่ ว่าเป็นจั่งใด อ้าโธ่พี่น้อง คนดินเข้ามากองเฮ็ดโจโก้อยู่พี่น้องเอ้ย อืม
นี่นี่ถอกลงนี่ได้นะ บิวเอ้ยถอกลงนี่ เออ
รถแมคโครคือน้องบิวพี่น้องเอ้ย <laughs>
ถอกออกมันหมดดีกว่า
อืม
เออแม่แป้งไงนะฮะแหละ
เพิ่นบ่มหน้ามันหลดไปยากมายากมันเปื้อนมัน
แม่น เป็นจั่งใดแม่ดีใจอยู่บ่
โอ้ยดีใจหลาย
ดีใจหลายพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เพื่อที่ได้อยู่แล้วเพราะว่าใกล้สิได้อยู่แล้ว
ดีใจหลายเนาะ
แม่น
<laughs>
ยิ้มจนบ่ฮุบเลยแหละยายค่ะ
อ
เห็นืบ่อนที่ได้อยู่ได้เศร้าเลยโอ้ย
ม อืม
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ซอยเรือมากะให้อายุมันควรยืน
แม่น
เจ็บบ่ได้ไข้บ่มีแต่ต่อไปนี้มีแต่เงินแต่คำเด้อพญาพญาก็ให้หนี้ไกลๆ
สาธุ
ซอยเรือยายมามื้อนี้ซอยเรือยายเห็นเฮือนนี่ก็ให้ได้หลายๆเงินหาได้จำกับเต็มกระเป๋าคือข้าวสารนี่เด้อ
อืม ก็ดีใจสอยกันคนดินเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง
ยายหาจนบ่ได้ว่าสินั่งสิเศร้าเขาบ่เฮ็ดยายก็เฮ็ดเองคนดอกคนดิน
อื
ลูกหลานบ่เฮ็ดยายก็เฮ็ด
ม อืม
เขาก็อดบ่ได้เขาก็เลยเฮ็ดน้ำยายแหละเขาเจ้าก็ได้
<laughs> ลมเป็นลม
ลมมาแล้ว
อืม
ยายหักกะโตเพราะว่ากะโตใหญ่โพดอย่าเหยียบไปลมโปดเลยตีน
<laughs> อืม
น้ำหนักหลายโพดยายนี่ก็ได้
ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง เขามาก็เฮ็ดเอิงเติงอยู่พี่น้องเอ้ย ยายบ่ได้ขันห้องบ่ บ่ได้ขันห้องบ่
จังว่านี่แหละคะแนนมีเงินก็ยายก็ว่าอยากขันหักโอ้ยถ้าบ่เงินบ่พอก็สิเอาตู้มาขันเอาซะดอก
อ่า
มันสิสิ้นเปลืองหลาย
คันแม่น คันแม่นว่ามีเงินพอนี่สิขันขันห้องเนาะ
แม่น
โอ้ย
ก็ดีอยู่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ทันถึงว่าถึงว่าขันห้องพี่น้องเอ้ย
บ่ทันเว้าถึงยายว่า
เอฟซีเพิ่นถาม
แต่ผู้พื้นนี่ก็งบประมาณก็ยังเหลือแค่ สามพัน จักสิฮอดไสเลยพี่น้องเอ้ย
เหลือเงิน สามพัน หนึ่ง
แม่น
ปา
เพราะว่าเขาซื้อหินซื้อทรายมาใหม่ หินทรายเฮาหมด
เออๆๆก็แม่นแหละพี่น้องเพิ่นว่า
เพราะว่าเงินพี่น้องซอยมากอะมันหลายอันหลายแนวเด้นี่จนแล้วเบิดแหละ
ก็ใช้แบบประหยัดอยู่ แม่นแม่นแม่น
ตะกี้ยังแต่เช้าซี่กันซากก็จนในมุ้งได้ยังเงินพี่น้องซอยมากก็สูดประหยัด
แม่น
แม่น
บ่าวต่ายก็กล่าวขอบคุณพี่น้อง
หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอืม
ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นเมตตาและก็เบิ่งแยงครอบครัวบ่าวต่ายมาตลอดพี่น้องเอ้ยเฮาบ่าวต่ายก็บ่มีหยังสิมาตอบแทนก็มีแต่คำขอบคุณนี่แหละพี่น้องเอ้ยและก็คำ
นอกจากคำขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
อวยพร ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีให้ราบรื่นหน้าที่การงานก็ขอให้เดินไปด้วยดีให้เป็นเศรษฐีพันล้านเด้อพี่น้องสา
สาธ
นี
ธุ
ุ
่
เงินได้ สามพันหนึ่งบ่
แม่นงบประมาณเราก็ยังเหลือแค่
ปาโธ่
สามพัน
บัดนี้มาซื้อปูนเงินภายใน สามพันน่ะจักสิได้
จักสิฮอด
พอหรือบ่หรือแนว
ได้
ไสแหละ
ใด
เท่าไรก็
พี่น้องเอ้ย
จักสิฮอดไส
เอาได้
กันอีกอย่างหนึ่งก็ยังบัตรเติมเงินสิไปเติม YouTube มื้อใดก็คันว่าบ่เห็นบ่าวต่ายลงคลิปก็แสดงว่าบัตรเบิดพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายก็สิไปทำหน้าที่คือเก่าหั้นแหละเฮ็ดอาชีพเก่าหั้นแหละเข้าป่าหาฟืนหาอิหยังหั้นแหละ
แม่น คือหาพื้นหา ขุดกันจิหลอกจิหลอกขาย
แม่น
อืมพี่น้องเด้อคันนั่นบ่พอก็เอาเอาสองห้องซะก่อน
แม่น
<laughs> คันบ่พอก็เทสองห้องไปก่อน
ก็สิเฮ็ดไปส่ำ
แต่มีเงิน
ส่ำงบประมาณพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม
ทวีตเฮาคิดว่าทวีตถ้าว่าเฮาบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อหินบ่ได้ซื้อทรายเฮาก็สิเงินเฮาก็
่น
แปดพัน ที่เพิ่นให้มาเฮาก็สิปูก็คือสิใกล้แล้วพู้นแหละ
แม่นแต่นี่หินทรายมันก็แพงเนาะ
แม่น
แม่น
ไปซื้อไปซื้อเป็นโหลดซื้อน้อยๆเขาเขาเจ้าก็บ่ขายอีก
รถหนึ่งรถหนึ่ง
ขาย
อืม
ห้าพัน
หากแต่ว่ารถน้อยนะมันก็เบิดหลายกว่ารถใหญ่
โอ้แบบว่ามันลุบ
คันรถน้อยก็บ่พอบ่พอ
คันซื้อ
เออถ้ารถใหญ่แล้วมันสิพอเทื่อเดียวถ้ารถน้อยแล้วมันสิ
ซื้อรถใหญ่บัดสิสิถูกกว่า ถูกกว่าแต่ก็ได้หลายกว่า
แม่น
คันซื้อรถน้อยบัดสิลุบบัดสิบ่พออีก
เฮาคุ้ม เฮาซื้อรถใหญ่มาเฮาคุ้ม
มันสิคุ้มกว่าแม่น
พอเฮาเฮ็ดมานี่เบิดนี่นี่เฮาก็บ่ได้ซื้อเฮาซื้อเทื่อเดียวแล้วเลย
แม่นแม่นบัดซื้ออิน
เอาเย็นจำนี่บ่
หินทรายบัดเงินซื้อปูนบัดบ่พอบัดนี้
ได้
แม่น
ก็
หินทรายหินหินกับทรายอะก็ยังหมดแหละหก หกพันบาท
อืมอืมๆๆๆๆก็สร้างได้ส่ำใดก็
บ่ได้ ใส่สมมุติ
ก็ว่าปานไปเนาะ
โดย
เท่าใดก็เอาหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด
ก็ได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เบิดงบก็แม่น ส่ำงบเราหั้นแหล้ว
หมดงบเฮาก็หยุดไว้ก่อน
ถ้า
แม่น
ถ้าบ่ได้ขึ้น
เฮาก็ไปหาทำอาชีพเฮาแหละอาชีพเก่าๆเฮาแหละ
ถ้าบ่ได้ขึ้นออกพรรษากะสิบ่ได้ขึ้นบ่แต่นี่หายามฝนปีหน้าเนาะเดือนหกปีสิมาสิบ่ได้อยู่บ่
แม่น <laughs> แม่นนั่นแหละ
ซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
ยายก็สิได้หาขุดจิหล่อหาหน่อไม้ขายคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดแหละหาไปหั้นแหละเนาะ ฮะ
อยากได้พี่น้องเอ้ย
ได้ส่ำนี้ก็
ได้ส่ำนี้ก็ดีใจหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลายเลยนะ คันแม่นจักจักแม่นจักปีจั่งสิได้ส่ำนี้เนาะยายเนาะ
บ่าวต่ายก็ดีใจแฮงบ่คิดว่าสิได้เห็นส่ำนี้
แม่น คาดหวังว่าหกเจ็ดปีแต่สิได้ทำนี่พี่น้อง้เอ้ย
โอ ย
อันนี้มาได้ปีเดียวนี่ทำนี่ก็ป้าโธ่ดีมกดีใจหลาย
ได้ส่ำนี้เพิ่น เพิ่นก็ภูมิใจหลายแล้วส่ำนี้ก็ได้
จนหาแนวเปรียบบ่ได้แล้วยาย
ตั้งเสามานี่ก็ สองสามปีเลยพี่น้องเอ้ย
อื
ก็ยังบ่ฮอดไสก็จนมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือจึงได้ถึงขั้นนี้
ม อืมๆๆๆ
ไทบ้านเพิ่นก็ว่าอู้ยได้เงินมาแต่ไสมาเฮ็ด ก็บอกเพิ่นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยมา
อืม โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีและ
โดย
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เมตตาครอบครัวบ่าวต่ายน้องนัดก็ดีใจเนาะเห็นเพิ่นได้ส่ำนี้แหละเนาะแบบว่าเห็นแบบว่าเพิ่นเล่ามาแบบว่าลำบากหลายพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นเล่ามานะจนว่าน้ำตาไหลนำพู้นแหละความลำบากของเพิ่นน่ะปานนั้นยังบ่พออยู่พอกินยังหาเงินพอได้ซื้อข้าวกระป๋องกินเนาะ
แม้
มาเห็นตอนนี้ก็มีข้าว
แม้แต่ได้ผ้าห่มตุ้มก็ยังบ่อยากกล้าตุ้มว่าอยากเอาเมียนว่าบัดขึ้นเฮือนใหม่พอได้ถือขึ้นน้ำบ้านน้ำเมืองก็เจ้าว่า
แม่น พอได้เขาเจ้าเห็นใหม่ๆบ่อ
แม่น
แม่นื
ม
คือคือบ่าวต่ายเล่าไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ย่านมันเก่าย่านมันดำว่าบ่กล้าตุ้มดอกว่าน้องนัดก็ให้ตุ้มอยู่แต่ว่าโอ้ยแพงไว้ว่าบัดขึ้นเฮือนขึ้นหยังเด็กสิบ่มีผ้าห่มอุ้มไปน้ำหมู่ได้ว่าตัวใหม่
อืมอืมอืม
อาชีพหน้าที่การงานก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย
แบบว่าบ่ได้
ก็คือ หารับจ้าง
บ่ได้เฮ็ดอันงานดีๆหั้นนะพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดงานดีๆหั้นนะมันก็เลยแบบว่าพอได้แต่
หารับจ้างกินอิหยังก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นจ้างหยังเราก็เฮ็ด
หาเช้ากินค่ำเนาะ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
จ้างหยังก็เฮ็ดบ่ตายหาแม้แต่
เพิ่นน่ะ จ้างหยังก็เฮ็ดเฮ็ดทุกอย่าง
ขึ้นมะพร้าวล้างถ้วยอิหยังก็เฮ็ดหมด
แม่น เฮ็ดทุกอย่างนะ
โดย
แต่ก็พอแต่ได้กินพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละอึดหยังอะหยังก็บ่มีแหละคือว่าบ่มีเบิดเลย
บ่มีก็คือบ่มีเบิดซุอย่าง
ซื้ออย่างหนึ่งบ่ยังขาดอย่างหนึ่งเนาะ บัดพอได้อย่างหนึ่งมาบัดอย่างหนึ่งก็เบิดอีกแล้ว
แม่น
ซื้ออย่างหนึ่งยังได้อย่างหนึ่งคือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่มีหยังจักอย่างสิว่าเก็บโฮมหมู่ว่าว่าบางคนเขาก็ว่าว่าเขาไปหาพื้นได้มื้อละห้าสิบพันแสนแต่คือบ่แบ่งเมียนโอ้ยแบ่งเมียนก็บ่ได้
แม่นแม่นแม่น แม่นนั่นแหละ
ประกันภัยเพิ่นก็มาเก็บแม่หยังเพิ่นก็มาเก็บนำเฮาเฮาก็ต้องได้เสีย
แม่นเราอยู่นำบ้านนำเมืองก็แบบนั้นแหละ
เทื่อเฮาทุกข์เฮายากเทื่อเฮาบ่เป็นหยังมาเทื่อเฮาตาย จากลูกจากเต้าไปก็มีประกันพอประกันภัยก็ยังภัยแน่ลูกจังสิบ่ได้ติดหนี้ติดสิน บ้านเมืองหลายคันถ้าเฮาบ่มีประกันภัยเฮาสิได้ติดหนี้ติดสินได้เพื่อสิ่
แม น
อันนั้น
แม่นแม่นเพิ่นยังคิดดีอยู่พี่น้องเอ้ย
มันยังเฮาก็ใช้เป็นเงินทุกมื้อนี้แฮ่งกระเตกแหลมันยังก็ใช้เป็นเงินหมด
แม่นแม่น
แม่ก็เฒ่ามาแล้วคือตาตายว่าหั่นแหละ
ชีวิต หกสิบกว่าปีแล้วก็เฒ่าแล้ว
เฒ่ามาแล้วแล้วเทื่อว่าพื้นห้างว่าก็ว่าบ่มันบ่ยืนนำลูกก็
อุ๊ย
เพราะว่าบ่มันบ่ยืนนำลูกต่อไปก็ห้อย
<laughs> ตกขี้ตม
บ่าวต่ายก็สิได้ติดหนี้ติดสินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำแม่แล้วก็สิไปซื้อ
อืม
ไปหยังให้แม่แหละมันก็สิบ่มีเงินค่ะแม่บ่เข้าประกันภัยไว้ให้ลูกก็ต้องมีอันประกันภัยประกันสังคมแม่นให้ลูก
แม่น
ถ้าเฮาบ่เป็นหยังมากอะแต่ว่าลูกหาสิได้เงินอันนั้นแหละมาซอยในงาน
โอ้ยก็ขอให้มั่นให้ยืนนี่แหละเนาะ
แม่นอยากมันอยากยืนแล
อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของห้ลานหั้นแหล้วป้าออกไปนอกป้าฮอดอะลีอะเหรอ
ว
<laughs> ยังบ่เต็มเลย
ใส่จนเพียงจนถ่วมคานผม
เอามาแล้วอีกมันก็บกอีก
อืม
บ้านนี้จะไม่ได้มาได้บาทนี่
บัด
มีแต่ดินแห้งๆใส่แล้วก็ตามโลกตามอัด
บัดนี้บ่บก
ตำแล้วก็
เก็บนี้
อันนี้เป็นด้านข้างๆพี่น้องเอ้ย
เอาใหม่มาซาว
เพิ่นหากระโบกแต่ทางหน้าเนาะแล้วก็ทางในทางข้างยังพี่น้องจักยามใดแหละสิเทพื้นก่อนหากเทพื้นก็จักสิได้ฮอดไสพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งส้มไปแหละพี่น้องแล้วก็เพิ่นมาเล่น
จักสิฮอดไซแหละ
YouTube เนาะค่าบัตรเติมงอกเติมเงินอีกเนาะ
แม่มื้อใดคันบ่เห็นลงคลิปก็แสดงว่าบ่มีบัตรพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใส่จ่ายหลายอย่าง มื้อใดบ่เห็นลงคลิปแสดงว่าบ่มีบัตรเติมเงินเติมเน็ตพี่น้องเอ้ยเพิ่นผากบอกไว้ก่อนนะ
ทำอาชีพเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยหาตัดพื้นหาอันพุดกิโลขายคือเก่า
เข้าปาก
ตอนตัดพื้นสีอันนาไปให้เบิ่งดอกสิพาไปเบิ่งดอก
แม่น <laughs> พาพี่น้องเบิ่งคนพื้นขึ้นรถเด้อ <laughs>
แม่นแหละ
เจ้าคอยแล้วไปแบ
อืม อืม
ไปแบปืนนะเปิด
ไปนำกันสามสี่คน
เปิดฟันไหน
อืม อืมอืมอืมพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายด
สวัสดีี